นอกจากการทำความเข้าใจกับต่างชาติแล้วนะคะ ประชาชนในประเทศเองตอนนี้ต้องทำความเข้าใจเต็มที่สร้างความปลองดองความสามัคคีให้เกิดขึ้น ซึ่งทางคสช.เองก็เดินหน้าเปิดพื้นที่สร้างความปลองดองค่ะ เตรียมเข้าสู่เรื่องของการ ปฏิรูปเพื่อให้มั่นใจนะคะว่ากิจกรรมการสร้างความปรองดองที่จัดขึ้น ถือว่าจะเป็นการส่งสัญญาณที่ดีค่ะในการสร้างความปรองดองของคนในชาติในขณะนี้ค่ะ โดยกิจกรรมการแสดงดนตรีนะคะ และก็การตรวจสุขภาพที่มีขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดที่กระทรวงมหาดไทยและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือว่ากรมนร่วมกันจัดขึ้น ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ที่ต้องการให้เกิดความสมานฉันท์และความปลองดองของคนในชาติ เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ซึ่งคสช.เชื่อว่าจะนำไปสู่การปฏิบัติงานในระยะที่สองเพื่อการปฏิรูป พันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกระบุว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้แม้จะเป็นกิจกรรมในระยะแรก แต่ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชน โดยการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการปรองดอง และการปฏิรูปที่ดำเนินการแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน คือศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปดำเนินงานโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และคณะทำงานที่เตรียมความพร้อมการปฏิรูปและขณะนี้เตรียมเดินการเข้าสู่ระยะที่สอง คือการเดินหน้าเข้าสู่สภาปฏิรูปอย่างเต็มรูปแบบ
คสชเองเนี่ยก็จะอยู่ในฐานะของผู้ที่อำนวยความสะดวกนะผมเรียนอย่างนี้นะครับอำนวยความสะดวกอย่างไรนะครับก็คืออย่างน้อยเราเปิดพื้นที่ให้นะครับสนับสนุนให้มีเวที สนับสนุนให้ แต่ละส่วนแต่ละคนนะครับได้มามีโอกาสพบปะเจอกันนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นคล้ายๆในระดับพื้นที่ก่อนนะครับเพื่อเตรียมการไปสู่ในระยะที่สองนะครับ
ขณะที่นางสาวปัทมาพร รัตนดิลก ณ ภูเก็ตทีมโฆษกคสช.ยอมรับว่าขณะนี้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รับผิดชอบตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปในแต่ละจังหวัด เนื่องจากกระทรวงมหาดไทยมีความคุ้นเคยกับแต่ละพื้นที่ ซึ่งในการทำงานจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมีเป้าหมายคือการเห็นประชาชนทั้งประเทศมีความสุข